สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับเจ Channel ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพสันเขื่อนนะครับ ใช้พื้นที่ตั้งแต่ลพบุรีนะครับมาถึงสระบุรีเลยนะครับยาวมานะครับ เป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม ใช้พื้นที่สองจังหวัดเลยครับ นี่คือจังหวัดสระบุรีครับที่มีองค์พระขาวนะครับองค์พระใหญ่นี้นะครับพระประธาน สีขาวนะครับ อยู่ที่สระบุรีครับแล้วก็ที่ บริเวณอาคารระบายน้ำนะครับจะเป็น ลพบุรีครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ครับก็มาถึงอาคารระบายน้ำครับผม เดี๋ยวเราไปดูอาคารระบายน้ำกันด้านในครับ วันนี้ก็มีนักตกปลานะครับ พี่น้องเรามากันมากมายเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมว่ามากมายจนมากๆเลยละครับดูสิครับ <laughs> เยอะกว่าปกตินะครับ มากันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูฝั่งตรงข้ามครับท่านผู้ชม ฝั่งโน้นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเยอะเลยท่าทางจะ นัดกันมาหรือแต่อย่างใดนะครับโดยไม่ได้นัดหมายเลยยังไง <laughs> วันนี้เยอะจริงๆครับ พ่อแม่พี่น้องมาเยอะมาก อ่ะเราไปดูที่อาคารระบายน้ำกันครับ ครับท่านผู้ชมน้ำในเขื่อนป่าสักวันนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ท้ายเขื่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาไมค์มานะครับเสียงอาจจะขาดขาดหายหายไปนะครับ โอ้เขาได้ปลากันครับท่านผู้ชม มาอัปเดตนะครับบริเวณท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับแล้วก็น้ำในเขื่อนวันนี้นะครับ เขื่อนป่าสักก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เขื่อนกระเสียวก็จับมือกันมาเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ภาคกลาง เขื่อนทับเสลานะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ครับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เกินร้อยนะครับ น้ำในเขื่อนที่ภาคกลาง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาอัปเดตน้ำในเขื่อนต่างๆของไทยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.